โอ้ย เบิ่งดู หลายแฮง ย่างมาพ้ออีก แต่ว่าคุเต็มแล้ว ไปบ่ได้แล้ว บ่ไหวแล้ว เบิ่งดูพุ้นน่ะ โอ้ หลายคัก โอ้ย บ่ไหวคัก มื้ออื่นก็สิทำงาน โอ้ย โอ้ย สิบ่ได้มาเก็บมื้ออื่น พุ้นน่ะ โอ้ย อยู่ในหลืบพุ้นน่ะ โอ้ หลายคัก โอ้ย แต่สะออนหลายเด้ มาหาเห็ดอีกแล้ว พุ้นน่ะ โอ้ หลายแฮง อีพ่ออีแม่เก็บบ่เบิดมื้อนี่ พุ้นน่ะ เก็บบ่แล้ว เก็บบ่แล้วมื้อนี่ โอ้ พุ้น พุ้นน่ะ เก็บบ่แล้ว มีแต่สิกลับบ้าน พอแล้วมื้อนี้เมื่อยแฮง มาเก็บเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้บ่ไหวดอก มื้อนี้หลายแฮง เก็บบ่แล้วแท้ เต็มอะยะเลยพุ้นน่ะ โอ้ หลายหลายคัก มาเก็บเห็ดจ้า มื้อนี้เห็ดซุปปิโร เห็ดแนวนี้อบแห้ง เคยอบแห้งตอนไปไทย เคยเอาไปฝากคนอยู่บ้านอยู่ เบิ่งเด้อ นี่มันจะเป็นแบบนี้จ้ะ เวลาเฮาพ้อนี่ เฮาสิพ้อมันสิเป็นหมู่กัน มันก็สิอยู่เป็นซุ่ม อยู่เป็นซุ่ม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 แบบนี้สิเลยนี่ อยู่เป็นซุ่มเป็นแบบ มาพ้อแต่ละเทื่อได้เป็นกะคุเลย ได้หลาย ป่าใดเฮาเคยมาเก็บ เฮาก็จะมาคือเก่า ก็จะมาพ้อมันแบบนี้แหละ นี่ลักษณะมันขาเหลืองๆ